ก่อนอื่นก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะมาทำตารางออกกำลังกายเหมือนเดิมนะครับผม นี่เป็นตารางออกกำลังกายวันอังคารของผมนะครับ ออกกำลังกายไปด้วยลดน้ำหนักไปด้วยนะครับ ตารางวันอังคารเดี๋ยวไปดูเลยนะครับว่ามีอะไรบ้างก่อนจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด กระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe ให้ผมด้วยครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไป ครับ หลังจากที่เราจะมากระโดดเชือกนะครับและที่ผมพูดไปนะครับเราก็จะมากระโดดเชือกนะครับ ในวันอังคารนะครับ กระโดดเชือกสัก10 นาทีหรือ1,000 ครั้งก็ได้นะครับ มีท่าอะไรก็ในการกระโดดเชือกก็เล่นเต็มที่เลยครับ ไม่มีต้นแบบนะครับ ว่าต้องกระโดดแบบไหน แต่กระโดดให้ได้สัก1,000 ครั้งหรือว่า10 นาทีก็ได้ครับ แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ แล้วแต่ไหวนะครับไหวเท่าไหร่ก็เท่านั้นไปก่อนครับเบาๆไปนะครับ ผมจะมาเลยในคลิปนี้บอกไว้ก่อนเลยว่าต้องวอร์มชกลมก่อนนะครับ แต่จะไม่ชกให้ดูเพราะผมชกไปแล้วในคลิปที่แล้ว หรือจะกระโดดเชือกก่อนก็ได้นะครับ ในตารางวันนี้นะครับ ไปเลย ลุยเต็มที่ ก็กระโดดไปเลยครับผมโดดยังไงก็ได้ครับไปกระโดดไป นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม เราไปดูอันต่อไปดีกว่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปออกกำลังกายต่อแล้วจะทำให้ดูอันต่อไป ที่สองเราก็จะเป็นการดันพื้น 45 องศานะครับ เป็นการดันพื้นแบบ 45 องศาครับใครมีเก้าอี้มีโต๊ะมีม้านั่งมีอะไรข้างๆบ้าน ให้ไม่ได้สัก 45 องศานะครับ ก็ ใช้ได้ครับผมนี่ครับกล้องก็จะมืดๆหน่อยครับ ผมไม่มีแสงครับผม นะมันจะมืดๆหน่อยเดี๋ยวทำให้ดูนี่ครับของผมก็จะเป็น นี่ครับม้านั่งข้างๆบ้านนะครับ เนี่ยตรงนี้นะครับเนี่ย นี่ครับ ไปเดี๋ยวทำให้ดู ทำไง ไม่มีผิดไม่มีถูกครับผม แต่ถ้าต้องถูกนะครับ ไม่งั้นมันจะไม่โดนหน้าอกแล้วก็ไม่โดนแขนนะครับ ไม่โดน ส่วนต่างๆที่ต้องการให้มันโดนนะครับ ส่วนตัวผมคิดว่าถ้าเราเล่นตรงไหนแล้วเรารู้สึกเจ็บตรงนั้น แสดงว่ามันโดนนะครับ ผมคิดนะ ส่วนตัวผมนะ ไม่ได้ตามหลักการอะไรนะครับ ไปนะครับ แล้วก็มาครับมา ประมาณนี้ครับเว้นประมาณ1ช่องของกระเบื้องนะครับ ไปเลยนะครับสัก100 ครั้งครับผม อันนี้100 ครั้งเพราะมันง่ายนะครับ แต่ถ้าใครที่ยังทำไม่ได้ก็ทำสัก50ไปก่อนนะครับของผม100 ครั้งเพราะมันง่ายนะครับ ทำไปเรื่อยๆครับผม ให้ตรงส่วนนี้เราลงประมาณ เกือบถึงขอบมันนะครับ แต่ไม่ต้องโดนขอบนะเดี๋ยวเจ็บนะครับ ก็ทำไปครับ ครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูต่อไปครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไป นะครับ แค่นี้ก็จะเริ่มเหนื่อยนะครับ นิดนึงนิดนึงนะครับ ต่อไปก็เป็นการ นี่ครับ ดึงข้อครับผมหรือโหนบาร์นะครับ ก็ดึงไปเหมือนที่ผมเคยบอกครับว่าดึงยังไงนะครับ ใน EP แรกก็ไปดูได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผม ชอบอย่าลืมไลค์แชร์ติดตาม Subscribe กดกระดิ่งวันอังคารจะไม่มีอะไรมากครับผมจะเป็นการ relax ไม่ต้องออกกำลังกายอะไรมากหักโหมนะครับ แต่จะเหนื่อยตรงนี้ครับจะเหนื่อยตรงมา100 ครั้งแล้วก็ กระโดดเชือกนะครับนะ เราไปรอดูตารางออกกำลังกายของวันพุธกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ที่หน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม อย่าลืมไลค์แชร์ติดตาม subscribe ผมด้วย บ๊ายบาย อยากเห็นคนไทย มีกล้ามฟิตเปรี๊ยะ